ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนระวังถนนที่ถูกน้ำท่วมนะ
โอ้ ฉันหิวมากเลยเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตก โอ้
โอ้ ฝนหยุดตกแล้ว
ไปกันเถอะ
โอ้น้ำเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรแค่เดินช้าๆกลับไปกินข้าวกัน
แมลง
ช้างน้อยอยู่ไหน ช้างน้อยอยู่ที่ไหน
ช้างน้อยอยู่ที่ไหน
ช่วยด้วย
ทุกคนระวังด้วยอยู่ให้ห่างจากน้ำและรอจนกว่าน้ำจะลง
ดูนั่นสิ
ช้างน้อย
ระวัง ออกไปกันเถอะ แรดน้อยกระต่ายน้อยเดินบนถนนที่มีน้ำท่วมเนี่ยอันตรายมากนะ
เข้าใจแล้ว
ในอำเภอลาบราดอร์ช้างน้อยหายตัวไป
เราอยู่ด้วยกันแล้ววิ่งมาจากทางนั้น
รีบไปหาเขากันเถอะ ปาปิยอง พาไปที่ปลอดภัย
หน้าที่ฉันเอง
ช้างน้อย
ช้างน้อย แปลกจังเขาไปอยู่ที่ไหนอ่ะ แมลง
โดบี้ถนนที่มีน้ำท่วมจะมองไม่เห็นข้างล่างระวังตัวด้วยล่ะ นั่นหมวกช้างน้อยนี่ เขาอาจจะถูกพัดไปในร้านตรงนั้นก็ได้ไปดูกันเถอะไป ช้างน้อย
ช้างน้อย
น้ำเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วต้องรีบแล้วล่ะ
ช้างน้อย
เดี๋ยว
แค่ปลาตัวใหญ่อะ
ช่วยด้วย ผมทำยังไงดี น้ำสูงขึ้นแล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช้างน้อยอยู่ข้างในเฮ้ย
เฮ้ย
มันติดอะ โดบี้ฉันคิดออกแล้ว
ลุย
ลุย เฮ้ยช้างน้อย
ช่วยด้วยช่วยผมด้วย นายอำเภอลาบราดอร์
รีบออกไปกันแล้ว น้ำสูงขึ้นอีกแล้วน้ำจะท่วมที่นี่จนมิด เราต้องดำน้ำแล้วล่ะทุกคนกลั้นหายใจไว้
เราออกมาแล้ว
โอ้ไม่นะ น้ำไหลลงมาที่นี่เร็วเข้า โดดลงไปในอ่าง ไปเลย
ไม่นะมันรั่วแล้ว นั่นอะไรครับ
โอ้ไม่นะมันคือน้ำวนน่ะ พายกลับแล้ว
มาพี่ยอง
มาแล้ว เฮ้ย ขึ้นกระเช้ากู้ภัย
จ้า เฮ้ย
โดบี้
น่ากลัวมากเลย
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆหลังฝนตกถนนอาจจะมีน้ำท่วมขังได้ และเราต้องระวังและอยู่ให้ห่างจากมัน ถนนถูกน้ำท่วมอาจเป็นอันตรายได้อาจจะลื่นล้มจนบาดเจ็บตกท่อน้ำทิ้งหรือแม้แต่ถูกไฟฟ้าช็อตดังนั้นเมื่อออกไปหลังฝนตกจงอยู่ใกล้พ่อแม่และเดินช้าๆอย่าเดินไปบนถนนที่มีน้ำท่วมโปรดจำให้ขึ้นใจล่ะ